หากคุณศักดาแบบได้เข้าสิทธิทุพพลภาพจะได้ เงินหรือว่าสิทธิ์อะไรบ้างครับ
ครับก็จะมี เงินชราภาพที่เราส่งไปตอนที่เราใช้มาตรา 33 นะครับผม
ครับ
ก็คือ ตัวที่คำนวณออกมาตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็
อันนี้คือยอดเนาะ
ไอ้นี้คือยอดที่เราส่งไป
ยอดที่เราส่งไปโอเคครับ
อันนี้ที่ยอดที่เรา คำนวณ ด้วย มาแล้วแล้วก็เราจะได้
จะได้เท่าไหร่ครับ
ดอกเบี้ยของผมจะอยู่ที่ 200,000
เดือนต้นบวก
ก็คือรวมทั้งดอกเบี้ยแล้วครับผม
ได้เท่าไหร่ครับ
ก็จะได้อยู่ที่
ชูให้ดูหน่อยนะครับ
270,624 บาท.19 สตางค์
อันนี้ตารางนี้มาจากไหนฮะ
อันนี้จากพี่หมอครับผม
<laughs> โอเคครับ
ครับ
โอเคแล้วได้อะไรครับ
ก็จะได้ ลงเข้าโรงพยาบาลของรัฐแล้วก็ได้เงินเดือน เดือนละ500 บาท ที่เราเดินทางไปเป็นค่ารถเดินทางไปหาหมอนะครับผม
เป็นค่ารถ แล้วทุพพลภาพได้เดือนเท่าไหร่ครับ
ทุพพลภาพผมจะ <coughs> ได้อยู่ที่ 7 กฎหมายปัจจุบันก็คือ
นักกฎหมายปัจจุบัน
7,500
จ่าย 50% ของฐานเงินเดือนสูงสุดเท่าไหร่ฮะ
จ่าย 50 จ่าย 50% ของฐานเงินเดือนสูงสุดก็คือ 15,000
15,000 ครึ่งหนึ่งก็คือ
ก็จะได้เป็น 10,500 บาทครับผมตลอดชีวิต
ในอนาคตเนาะ
ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น
ที่เปลี่ยนจาก 50% เป็น 70% จะกลายเป็น
ใช่ครับใช่ครับ ก็จะได้เป็น 10,500 บาท
ครับ
ตลอดชีวิตทุกเดือน ครับผม
ครับแล้วท้ายที่สุดแล้วแบบว่าฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อาจจะทุพพลภาพหรืออะไรพวกนี้
ก็คือ
ครับ
เพราะเรามีกำลังที่สำคัญก็คือพี่หมอบูรณ์ครับที่ทำให้เราลุกขึ้นมาแล้วก็เรียกร้องสิทธิของเราว่า ให้เราได้ถึงขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอด้วยนะครับผมที่ลงคลิปอัดคลิปวิดีโออัดไลฟ์สดแล้วก็ ทั้ง YouTube ด้วย ที่ทำให้เรามีข้อมูลแล้วก็เดินมาถึงณวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณพี่หมอมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับ
ครับ